นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่าคิดหักอกผู้หญิงเป็นอันขาดไม่งั้นชะตากรรมแกขาดแน่ นี่พวกเธอรู้ไหมมันน่ะบอกเลิกฉันเมื่อคืนด้วยเหตุผลที่ทุเรศมากบอกว่าฉันใช้เงินมันเปลืองเกินไปแต่เงินทั้งหมดนะฉันก็ช่วยๆกันหาและยังมีหน้ามาว่าฉันใช้เงินเก่งอีกแกมันทำแบบนี้กับแกเหรอไม่ได้แกยอมไม่ได้นะฉันน่ะอยากรู้จริงๆเลยว่ามันแอบไปคบกับใครมันถึงได้บอกเลิกฉันอุ๊ยแค่ส่งข้อความมาอือหือคนใหม่ของอดีตแฟนเพื่อนคือเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกันเหรอนี่มันยิ่งกว่าหนังช่องสามหักหลังกันอีกอะนี่เธอทำอะไรอะอ่ะอ่ะเปล่าเปล่าเปล่าคนส่งแก๊สมาทวงหนี้ไม่มีอะไรไหนเธอว่าจะแก้แค้นใช่ไหมแผนว่าไงนะ แต่ก็ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะหมกมุ่นกับการเลิกลาเสมอไปเพราะบางทีพวกเธอก็ไม่สนด้วยซ้ำว่าคุณอยากจะเลิกหรือเปล่าตัวไม่สนใจเขาเลยอะนี่ฮัลโหลฟักทองฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยหืมอะไรนะไม่ได้ยินเลยอะ เราเลิกกันอ้าวเฮ้ยนี่บอกเลิกกันเลยเหรอตัวเดี๋ยวก่อนอะไรจะมาง้อเขาเหรอเปล่าแกลืมเสื้อฉันไม่อยากเห็นของแกในบ้านเฮ้ยหมดภาระชีวิตไปอีกคน
เงยแล้วฉันจะโดนไหมเนี่ย
ฉันน่ะทั้งสวยมั่นมีหน้าที่การงานที่ดีไม่เห็นต้องง้อความรักเลยเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริงเจ้าความรักจากฉันไปแล้ว มันคงไม่หวนกลับมาแล้วและมันเศร้า มาก เธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงนี่มันก่อนวันวาเลนไทน์นะ เสียใจไหนลองเช็คมือถือหน่อยสิ นี่มันลงรูปคู่กันแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งทิ้งฉันยังไม่ถึงห้านาทีลงรูปคู่แล้ว ฉันไม่ได้ตรงไหน น้องแมวจะไปไหนไม่อย่าทิ้งฉันไป ขนาดแมวก็ยังทิ้งฉันไปฉันไม่ดีตรงไหนทำไมทำไม และจะมีแฟนประเภทหนึ่งที่ไม่สนคุณแม้ว่าคุณจะบอกเลิกไม่มีความแยแสเลยด้วยซ้ำเลิกกันนะอะไรนะ เลิกกันเหรอเย้ จริงๆนะสุดยอดแบบนี้ต้องโชว์ฉลองเพื่อนนี่พวกเธอฉันเป็นโสดอีกแล้วค่ะ มาเลยมาเลยมาฉลองกันชนจะชนแล้วนี่เธอจะมีใหม่เมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมีแล้วจะเรียกมาฉลองอีกที <laughs> และจะมีแฟนเก่าที่ชอบเรียกร้องความสนใจเหลือเกินแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วนี่ช่วยฉันฉันตกอยู่ในอันตรายอ่ะไหนไหนไหนเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นสิดูสิฉันเหงาแล้วก็ขาดคนดูแลช่วยเปิดโหลนี้ให้ทีได้ไหมอ่ะนี่เธอเรียกฉันมาบอกว่ามีเรื่องฉุกเฉินให้เปิดขวดโหลเนี่ยนะมาฉันเปิดให้ก็ได้ เออเอาเอาเอาคืนมาก็ได้มาคืนให้นายเปิดทั้งชาตินี้ก็ไม่ได้กิน ไม่ได้เรื่องเลยไปไปไปถ้าไม่คอขาดบาดตายอย่าติดต่อมานะ เออถึงเวลาที่จะต้องก้าวต่อไปแล้วเราไปหลงรักไอ้ออดนั้นได้ยังไงกันนะ บางทีการเลิกกันก็ไม่ได้จะดีไปซะทุกครั้งเพราะอย่างคนนี้เธอเครียดแค้นที่แฟนหนุ่มเธอทิ้งไปขนาดไปเรียนศาสตร์มืดเพื่อทำของใส่คุณแฟน โหดมากกะเจ๊ นี่ฉันจะแทงแล้วก็แทงแก เออไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบางทีตอนคุณปวดท้องไม่ทราบสาเหตุนั้นอาจจะมาจากคนที่คอยแทงคุณอยู่ข้างหลังก็ได้ มามามาเจอโอ้โอ้เจ็บ นี่เป็นไรอ่ะมีอะไรในเครื่องดื่มหรือเปล่าหืมกลิ่นก็ดีนะโอ้เจ็บเออฉันยังไหวอยู่โอ้โหมาอีกรอบคือฉันไม่ไหวแล้ว และสาวคนนี้ไม่ยอมแม้กระทั่งการจากลาเพราะฉันจะไม่ปล่อยให้ไอ้หน้าไหนมาหักอกฉันแล้วก็มีชีวิตดีๆไปหรอกนี่เลยฉันต้องแชร์ความจริงของมันเอาให้โลกนี้รู้ไปเลยว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆคิด แบบนี้แหละได้อายจนหน้าชาไปแน่เลย หืออะไรอ่ะโหยนี่อะไรเนี่ยไอ้กะทิมันเป็นกระเทยหรอกเหรอก็ว่าแหละมันถึงบอกเลิกกับแฟนเป็นไงจ๊ะซื้อลิปสติกที่ไหนสีแจ่มมากเฮ้ยเอามาดิ บางทีแฟนเก่าของคุณก็ดันมาเป็นเพื่อนสนิทกับแม่หลังจากเลิกไปแล้วพวกเธอก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถึงจะไม่เอาลูกชายแล้วแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีอะไรอะไรก็ต้องแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนี่แม่ครับผมขอเงินหน่อยจะออกไปเที่ยวกับแฟนใหม่อะครับอะไรนะแฟนใหม่ของลูกเหรอไม่ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำความสะอาดเพื่อแลกเงินสิไปสิไป นี่มันแปลกยิ่งกว่าแปลกที่เราจะต้องมาทำความสะอาดต่อหน้าแม่แล้วก็แฟนเก่าที่ดันเป็นเพื่อนสนิทของแม่อีก ยิ่งดูมันทำงานเพื่อแลกเงินก็ยิ่งสะใจ แอบขำนะเนี่ย นี่ให้ไปง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวก็ติดนิสัยหรอกให้ไปทำงานหาเลี้ยงตัวเองจริงๆได้แล้วมั้งเออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ หรือบางทีแฟนเก่าก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องแฟนใหม่เพราะในความสัมพันธ์นี้ไม่มีความรักหลงเหลืออยู่แล้วหรือความอิจฉาก็มีแต่เรื่องไม่คิดมากที่เพื่อนกับเพื่อนทำให้กันได้ เฮ้ยดูดีนะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ดูเซ็กซี่กว่าตอนที่ฉันคบกับแกซะอีกอะ หืยสวดส่องได้สุดๆแม่งานดีงานดีงานดีแบบนี้เลยแจ๋วเลือกได้ดีมาก บางคนก็ไม่สามารถลืมอดีตได้เพราะว่าคุณไม่อยากจบแต่ว่าอนาคตมันไปต่อไม่ได้แล้วเลยแค้นฝังหุ่นอยู่แบบเนี้ยนี่แกโกหกหรือเปล่าอย่าทำต่อหน้าฉันเพราะว่าฉันมีเครื่องจับเท็จถ้าแกโกหกแล้วเครื่องนี้มันจะแจ้งฉันและฉันจะตัดนิ้วแก แกน่ะมีความสุขดีกับแฟนเก่าฉันใช่ไหมเอ้าทำไมเครื่องนี้มันไม่ดังก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกไม่อยากทิ้งแฟนฉันไหนลองฉันสิ เธอยังรักแฟนฉันอยู่ใช่ไหมเปล่าอุ๊ยเครื่องเตือนเลย เมื่อมีความรักก็ย่อมมีการแย่งชิงเมื่อของที่เราไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วเราก็ต้องการทวงคืนวันนี้ฉันจะจัดงานปาร์ตี้เพื่อทวงคืนสามีของฉันเฮ้ยแกแฟนเก่าแกมาแล้วไปซ่อนเร็วเข้าฮะเหรอได้ได้ได้ไงสาวๆมีคนเชิญฉันมางานปาร์ตี้อ้าวไงนายตอบรับคำเชิญฉันด้วยเหรออะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บสวยนะสวยนะสวยนะดูสิเออเธอไปไกลๆฉันหน่อยเถอะรังเกียจไงคะธีรเดชอ้าวไงนุชลีมีแฟนใหม่แล้วเหรอไม่เห็นบอกกันมากเลยแบบนี้ก็ทวงคืนไม่ได้แล้วสิเอ้ยนกจริงๆเลยเรา บางทีเมื่อเลิกกับแฟนสาวของคุณแล้วคุณก็คงไม่อยากเจอกันอีกแกแกแกมีคนมาเอ้ย ไงครับคุณอดีตแฟนแล้วก็บอสนี่แอบอู้งานอยู่ใช่ไหมสมชาย นายมากับฉันที่ออฟฟิศด่วนเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยไปคบกับใครไม่คบดันไปคบอยู่กับบอสของตัวเอง นี่นายฉันเห็นนายน่ะมัวแต่นั่งเล่น YouTube ทั้งวันเอานี่ไปทำแล้วก็ส่งก่อนพรุ่งนี้เย็นนะ เย้ยบอสนี่มันงานของทั้งอาทิตย์เลยนี่ครับใครจะไปทำทันน่ะไม่ทันก็ลาออกไปสิไปได้ละครับอ๋อแล้วก็ออฟฟิศใหม่ของนายน่ะฉันเตรียมไว้แล้วนะ ระวังหน่อยนะหากคุณพบรักในออฟฟิศหรือที่ทำงานเดียวกันพอเลิกกันแล้วชะตากรรมอาจจะดิ่งลงเหวไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้เฮ้ยนี่ต้องทำตัวร้ายๆลำบากใจจังเลยอะ เมื่อเลิกกันแล้วแต่แฟนของคุณดันเข้ากับเพื่อนของคุณได้แล้วก็กลายเป็นเพื่อนคนสำคัญในกลุ่มไปโดยปริยาย เพราะว่าทุกคนน่ะเหมือนจะชอบมุกเธอสุดๆคุยด้วยแล้วสนุกจังเลยไงเพื่อนว่าก็ว่าเธอเมื่อมีเพื่อนใหม่ที่ดีกว่าเราก็ไม่สนใจหรอกว่าความสัมพันธ์ของใครจะจบลงแบบไหนนี่เดี๋ยวมานะ <laughs> โอเคโอเคโอเค ไงพวกอยากฟังเรื่องที่ฉันเล่าไหมฉันไปตลาดมาตลกมากเลยนะพวกไม่อะฉันขอนั่งเงียบๆดีกว่านะเออฉันต้องเช็คเมลงานซะหน่อยอะนะงั้นฉันก็ด้วย เฮ้ยเพื่อนโทษทีแต่นายไม่ได้สำคัญขนาดนั้นขยับไปให้เพื่อนของเรานั่งหน่อยอือไงมาเล่าต่อเล่าต่อเธอว่าไงนะเมื่อกี้และสุดท้ายคุณก็กลายเป็นหมาหัวเน่าเพราะว่าแฟนเก่าขโมยเพื่อนไปหมดเลยนะสิ พูดยากจังเมื่อความสัมพันธ์ของเราจบลงแต่ฉันก็ยังอยากรู้ความเคลื่อนไหวของแฟนเก่าอยู่ จะทำยังไงดีอ๋อก็ไปเป็น stalker ซะเลยนี่ไง เฮ้ยเป็นผ้าคีริ้วก็ยอมที่ได้รู้ว่าแฟนเก่ากำลังทำอะไรอยู่ หืมนั่นอะไรอ่ะหนอนหรือแมลงสาบเนี่ยเห็นแวบๆหรือจะพลางตัวเป็นโคมไฟดีนะ เย้ยนั่นแฟนใหม่เหรอ ยืนเอาไฟส่องหัวแบบนี้ฉันเริ่มร้อนแล้วก็มึนหัวจริงๆเลย อยากอ้วกแต่ก็ต้องทน ดูมันมีความสุขอะไรขนาดนี้ความสุขความสุขความสุขมีความสุขมากใช่ไหมฉันไม่ทนแล้วเว้ยนี่แกกล้าดียังไงเอาผู้หญิงเข้ามาในบ้านแอบไปคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตอบมาตอบมาเดี๋ยวนี้นะนี่เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะนั่งแล้วก็มาคุยกันฉันไม่เคยแอบคบกับใครตอนที่เราคบกันเลยเราเลิกกันมาสามปีแล้วนี่แฟนใหม่ฉันเพิ่งคบกันหลังจากที่ฉันเลิกกับเธอตั้งหากแล้วอ้าวเหรอไม่ได้คบซ้อนเหรอไม่เอองั้นฉันขอตัวก่อนละกันบ๊ายบาย ที่รักป้าที่ไหนเนี่ย ไม่มีอะไรแฟนเก่าที่ลืมอดีตไม่ได้นะสิ คุณชอบละครสั้นเรื่องประเภทของแฟนเก่าไหมคอมเมนต์บอกเลยว่าแฟนเก่าของคุณเป็นแบบไหน ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดไอเดียใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ